สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Riceo
Riceo by คู่จิ้นค่ะ
ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับส้มเรียนอังกฤษยาสวัสดิ์ค่ะ
ซันดี้กวีพรโตจิโน่ค่ะ
โอ้โห เจอเจอกันอีกแล้ว เกือบทุกวันนะคะ
แน่นอน
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ วันนี้ก็ยังมีเรื่องราวสาระ
ค่ะ
แล้วก็ความรู้แล้วก็เทคนิคของสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะกับกล้วยหอมจอมสน
ถูกต้อง โอ้โห
เอ้ยอ้วนผอมจอมซน
อ้วนผอมจอมโซน ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีถ้าสมมติว่าเราดูคลิปเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีคลิปเยอะแยะมากมาย
มากค่ะ
ในเรื่องของการดูแลเพื่อสุขภาพ
ใช่
อาหารเพื่อสุขภาพอาหารลดน้ำหนักอาหารลดความอ้วนอยากสวยต้องทำยังไง
ใช่ โอ้โห
เทคนิคการแต่งหน้ารวมไปถึงแม้กระทั่งการควบคุมหรือลดน้ำหนักการออกกำลังกาย
ใช่
เรียกว่ามีทุกอย่าง
คือเดี๋ยวนี้เอาง่ายๆไม่ต้องไปร้านหนังสือเลยก็ได้เราคลิกเข้าไปใน
อืม ไม่ต้องแล้ว
YouTube ขออนุญาตพูดถึงหน่อยนะคะเพราะว่าพี่กู
ถูก ใช่เลยค่ะ อืม
กับพี่ยูเนี่ยมีประโยชน์มาก
ทุกอย่างเลย
แค่คุณติดอินเทอร์เน็ตคุณ
เขาและเธอ
ใช่เอาเข้าแล้ว
เอ้ยฉัน ฉันและเธอ
พี่กูและพี่ยูเออหมายความว่า
เออใช่ ใช่ไหมอืม
search เข้าไปเราจะเจออุ้ยหลายอย่างมาก คือบางทีเราไม่ต้องไปซื้อหนังสืออะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ซันดี้แต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นแต่เราไม่ได้เห็นคนที่บอกว่าทำให้ดูอะ
ถูกต้อง อืม
คือเห็นในคลิปอะบางทีมันก็แค่เป็นแรงบันดาลใจปะ
ถูกต้อง
มันก็แค่บอกว่าอ้าวก็เขาทำได้ทำได้แค่วันเดียววันครึ่งนั่งแล้ว
เออ
ไม่ทำแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งที่แบบว่าเอ้ยนี่มันได้จริงๆนะหรือว่าดูรายการของเราสองคน
ใช่ โอ้
พี่ซันดี้รับรอง
รับรองเลยว่าได้ผลจริงๆ
จริงค่ะ
แต่ว่าคุณต้องทำแบบเป็นประจำสม่ำเสมอด้วยไม่ใช่ว่าดูวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้หยุดก่อน
ค่ะ พรุ่งนี้ลืม <laughs> ค่ะ
พรุ่งนี้ลืมแล้วเฮ้ยแต่ว่าหนังสือเนี่ยบางเล่มเนี่ยเขาก็จะมีสอนเทคนิคดีๆนะ
อ่ะ
ถ้าจริงๆแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือลองไปเลือกหาหนังสือดีๆมาอ่าน
ค่ะ
เขาจะมีบอกเลยนะ อย่างการออกกำลังกายเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะว่าเข้าไป search ปุ๊บแล้วก็ไปทำตามปั๊บเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ค่ะ
เขาจะต้องมีวิธีการเตรียมพร้อมก่อน
ถูกต้อง
เพราะว่าเพราะว่าบางทีรีวิวที่อยู่ในคลิปเนี่ยบางทีมันเป็นแบบเล่นแล้ว
สั้นๆหรือบางทีบอกว่าเนี่ยส้มเคยเจอเพราะว่าเราเคยแบบว่าเคยปรึกษาพี่คนหนึ่งนี่เล่าให้ฟัง
เออสั้นๆอืม ค่ะ
อยากเล่นโยคะจังเลย
อือฮึ
แล้วพี่ก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องไปเรียนหรอกเขาเขาชอบทำตาม YouTube บอกว่าไป search ตาม YouTube สิเราก็เล่นตามหนูก็ส้มก็เลยบอกว่าเออคือพี่คะคอมอยู่ตรงเนี้ยแล้วยังไงอะจะเล่นโยคะคอมมันจี๊ดนึงถ้ามันคือมองไม่เห็นพี่ซันดี้เอาไว้ง่ายเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกเปล่าเหมือนที่พี่ซันดี้พูดถ้าสม่มติว่าเราเข้าไปเรียนหรือว่าเราแบบว่าเห็นหนังสือที่แบบเราเราจดจำเราได้สัมผัสจริงๆอันนี้นะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่แบบว่ากระตุ้น
อืม อ๋อใช่ ถูก ใช อืม ได้สัมผัส มันจะกระตุ้นได้
ทำให้เราแบบอยากทำแล้วก็มีแรงบันดาลใจมากกว่าแบบคลิปอะแต่ความจริงเราก็ไม่ใช่คลิปไม่ดีนะ
ใช่
ใช่
คือมันได้อย่างเสียอย่าง มันต้องมาผสมผสานกัน
ใช่
แต่ว่าในส่วนของหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีแบบวันพักด้วยนะ
อ่ะ
สมมุติว่าอันนี้เป็นการเตรียมก่อนการเริ่มต้นว่าต้องทำอะไร
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำท่านี้ก็จะมีภาพประกอบ พอเสร็จแล้วสักพัก พอวันนี้เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้พักอะไรอย่างนี้เขาจะบอกการพักแต่ว่าบางทีในคลิปเนี่ยก็จะไม่ได้บอกไง
อืม
ให้ทำตาม
ใช่
step step ของเขาไปบางทีเราอยู่ดีเปิดปุ๊บหักดิบเลย
อืม
มา
อ้าว
อ้าว
up and down up up and down พอ
up and down เอาจริงไหมล่ะ แล้วเราก็ทำตามด้วยบางทีแบบว่า
จริงๆ ก็ทำ
บางทียังไม่ว่าอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชม บางทีแบบว่ากำลังกินข้าวอิ่มๆอยู่
เออ
แล้วก็อยากดูการ์ตูนอ่ะ search เข้าไปกดดูการ์ตูนปุ๊บ พอดีมันมีคลิปขึ้นมาอยู่ข้างๆอ่ะเลื่อนไปอากาศขอคลิกเข้าไปดูสักหน่อยปุ๊บเขาบอกว่าถ้าออกกำลังกายท่าเนี้ยจะลดลงภายในสามนาที
เป็นยังไงทำไหม
ทำเลย
โอ้โห
กินข้าวเพิ่งอิ่มเมื่อกี้นี้เองสามนาทีกดชึบ
ไม่บางทีเรา
อ้าว ต่ออ้าวต่อเลยค่ะ จริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอเสร็จสัก่พักหนึ่งอุ๊ยเหนื่อยอ่ะอุ๊ยรู้สึกดีอ่ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ
ใช พี่ซันดี้อย่างนี้แหละอะไรที่บอกว่ามันจับต้องไม่ได้ไงมันก็จะมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจับต้องไม่ได้อะก็ทำได้แค่แบบแป๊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 บแต่อะไรที่แบบว่าเราดูซ้ำๆทำทุกวันได้จับได้ต้อง
อะไรแบบนี้ อืม ใช่ อ่าฮะ อืม ส้มแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากสวยแบบเซเลบ
ใช่ ใช่
สวยแบบดารา
เซเลบหรือเซเลบ
เซเลบ
โอเค
หรือว่าจะเป็นดารา
โอเค
โอ้ดาราซุปตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณผู้ชมต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีโอ้ชอบมากนะอันนี้เราก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากการอ่านหนังสือเรามาดูในส่วนของโลกโซเชียลบ้างเขาก็จะมีพวกคลิปมีชงมีแชร์ไม่ใช่ไปเล่นแชร์นะคะหมายถึงว่ามีการแบ่งปัน
อ่า ยังไง จ้ะ <laughs> ก็ยังคิดได้
แบ่งปันข้อมูลเขาก็จะมีการแบ่งปันข้อมูลดีๆมาให้เราอะไรที่ส่วนดีเราก็ศึกษาไว้แต่อะไรที่มันมากเกินไปเกินพอสมควรเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเยอะไป
<laughs> ค่ะ ใช
แต่ว่ารายการ
่
Riceo by คู่จิ้นของเราค่ะมีความพอดีในตัวเลยเป๊ะๆเลยเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจาก
ใช่ค่ะ นั่นคือ
อาหารข้าวหรือผลิตภัณฑ์สำหรับเพื่อสุขภาพของเรา
ถูกต้องค่ะพี่แซนดี้
จริงๆแล้ว ผลิตภัณฑ์ของเรามีเยอะนะคุณผู้ชมมีหลายตัวจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวน้ำมันรำข้าวน้ำสมุนไพรก้านตองยาสระผมหรือว่ายังมีน้ำมันมะพร้าว
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะมีแชมพ
มีแชมูพู
อ่า
มีหลายอย่างเลยก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในรายการของเราได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งที่เราพูดถึง
ถูกต้อง
เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าช่วงช่วงนี้ช่วงนี้นะคะก็อยากจะเน้นไปในเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
ก็ยังอยู่กับข้าวอยู่แล้วก็ยังอยู่กับข้าวตลอดไป
ค่ะ นี่จะบอกว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะมาอัดรายการเนี่ยนะคะก็ไปไปซื้อของ
อืม อือหือ
คือจริงๆเราก็ไม่ใช่เป็นแบบว่าเหมือนไม่ใช่ร้านขายของชำอะเป็นร้านที่เขามาเปิดเนี่ยใต้ใต้แบบว่าใต้อพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะเออใต้คอนโดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแถวแถวมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะทีนี้หิวมากพี่ซันดี้ก็ไม่รู้ทำไงเหลือบไปเห็นขนมปังหยิบก่อนเลยคือไม่เข้าใจอ่ะนิสัยคนไทยพี่ซันดี้
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ทำไมอ่ะ
ง่ายเขาว่าไง
อืม
เห็นอะไรปุ๊บหยิบก่อนก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะที่แบบหิวอะแล้วก็จะหยิบอะไรอย่างขนมปังอะไรที่มันง่ายๆกินก่อน
อือฮะ อ๋อฮะ
เชื่อไหมหยิบขนมปังรู้ว่าเหลือบไปเห็นอะไร
ให้อิ่มท้อง ค่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
หรอ
ใช่
อ๋อ
ซื้อแล้ว
ซื้อข้าวแล้วก็มากินบนรถ
ไม่ ซื้อขนมปังแล้วคือจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วแล้วก็อ้าวมีข้าวขายอะ
อ๋อ ข้าวนี่ เออ
ในนั้นมันก็จะมีแบบว่าเออกลับนิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบอุ้ยตายแล้วคือแบบมือไวไปหน่อยคือคนไทยคุณผู้ชมเราพูดกันตรงๆว่าเราติดนิสัยอะไรที่มันง่าย
อ่าฮะ อือฮึ ง่าย
อะไรก็ง่ายเข้าว่าเราไม่ชอบอะไรที่มันเยอะแยะแต่ว่าจริงๆถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งบอกว่าใส่ใจนิดนึง
ถูกต้อง ใช่ อืม
หันมามองให้รอบด้านดูแลตัวเองกันหน่อยเราจะเห็นว่ามันจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่นะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
ใช่
อาหารเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขายอาหาร
ค่ะ
ก็ต้องใส่ใจทำเพื่อผู้บริโภคจะได้ติดใจ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ในรสชาติในเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราก็เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเป็นเพื่อสุขภาพและผ่านกระบวนการผลิตที่ดีแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีการรับประกันสินค้ามีอย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มี จี เอ็ม พีที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์มาจากธรรมชาติ
นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้
ใช่ไม่มีสารเคมีเป็นแบบว่าการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์อย่างที่
ไม่มีสารเคมี อ่า
สำหรับคุณผู้ชมฟังนะคะใช่เขาจะมีการปลูกแบบว่าคือแปลงเนี้ยเป็นอ่าเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมไม่ใช้สารเคมี
ออร์แกนิก ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เมล็ดไหนที่มีสารเคมีจะกระเด็นออกมาเลยนะพี่ซันดี้คือเขาใส่ใจจริงๆนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะพวกข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยแหละเขาถึงมีการแพ็คหรือว่าแปะเอาไว้ข้างหน้าแล้วว่าเนี่ยไม่มีสารเคมีเป็นการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ฉะนั้นคุณผู้ชมซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ตานีโอไลท์ของช่อง
โอ้โห จริงเหรอ ค่ะ อือฮึ อืม โอ้โห
สิบสาม สยามไทย
ค่ะ
คุณไว้ใจแล้วก็ปลอดภัยได้เลยค่ะคิดเลยว่ากินแล้วมีประโยชน์และไม่มีสารเคมีและยังได้ช่วยเหลือชาวนาด้วยนะ
โอ้โหเนี่ยแหละถือว่าดีเพราะว่าชาวนาจะได้มีกำลังใจสามารถที่จะปลูกข้าวให้เรารับประทานและถ้าเป็นข้าวที่มีคุณภาพมีประโยชน์แล้วก็สุขภาพดีเนี่ยก็น่าเห็นใจเขานะเพราะว่าบาง่ทีกว่าจะได้เมล็ดข้าวแต่ละเมล็ดหนึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาและ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช ถูกต้อง
และไหนจะต้องมานั่งคัดกรองกว่าจะบรรจุภัณฑ์
ใช่
แล้วจะมาเลือกแพ็กเกจจิ้งส่งออกอีกนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วอย่างที่เราเคยรู้นะว่าข้าวเวลาเราซื้อชาวนามากิโลก็ไม่กี่บาทเองใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ค่ะเขาผลิตข้าวดีๆอย่างข้าวจาก
ใช่
Neo Rice ข้าวกล้องสามสีแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมลองหาเมนูดีๆเด็ดๆเพื่อสุขภาพในคลิปหรือว่าในหนังสือเมนูอาหารเดี๋ยวนี้โอ้โหเยอะ
เยอะมากจริงๆแล้วนอกจากที่จะเอากับข้าวมากินกับไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวกล้องแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถเอาเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องเนี่ย
มากๆอืม ค่ะ ค่ะ
ไปผัดเป็นข้าวผัดได้ด้วยที่เราเคยนำเสนอไป
โอ้ย อร่อยด้วยแน
ใช่เค่ยเห็นแล้วแบบนี้ยังไม่ได้ไปลองเลยนะที่เมืองทองพี่ซันดี้แต่คุณผู้ชม
ๆอืม เขามีงานข้าวอยู่
อ่ะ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 จะไปเก็บภาพหรือเปล่า
โอ้ย จะไปอยู่นะจะไปอยู่เพราะว่าว่าว่าจะไม่ได้ไปเก็บภาพจะไปกินเนื้อ
อ่า ค่ะ
<laughs> จะไปดูว่ามีข้าวอะไรบ้าง
อันนี้แบบว่าเอานี้เก็บภาพความทรงจำแล้วมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงใช่ไหม
เออเก็บภาพความทรงจำแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็อาจจะเอากล้องไปถ่ายบ้างนิดๆหน่อยๆนั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาฟัง
นี่ไม่แปลกใจทำไมแตงโมมาตลอดเลยวันนี้แตงโมเนื้อสีเหลืองด้วยดิ
<laughs> อ๋อนิดนึงอันนี้เมลอนนะวันนี้เมลอน
เอาเมลอนเหรอ ปกติแตงโมแถวบ้านเปลือกเขียวอันนี้เมลอนลืมไป
อันนี้เมลอนเมลอนคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะน้องส้มมีคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะก็แน่นอนค่ะนำไปปฏิบัติใช้เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็วันนี้ใครสนใจสำหรับข้าวกล้องสามสีหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ตานีไรซ์จากช่องสิบสามสยามไทยโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์
อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ดค่ะ
อะไรนะคะ
และ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ค่ะ
มีเบอร์เดียวตรงนี้ดังนั้นโทรเข้ามาสอบถามหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมเราจะแพ็คนะแบบว่าแพ็คอย่างดีส่งถึงบ้านไม่ต้องมารับที่นี่นะคะสิบสามสยามไทยบริการส่งถึงบ้านนะคะได้บุญได้สุขภาพ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีคลิปดีๆมาฝากกันแหมพูดถึงข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วพี่ซันดี้กินข้าวกินสิ่งที่เป็นพวกกับข้าวผักผลไม้เดียวมันไม่พอมันไม่สดชื่น
ทำไมคะ อ่าฮะ ค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามีคลิปนะคะที่เรียกว่าเขาจะเอาพวกผลไม้อะที่แบบว่าบางคนยังไม่ได้ปอกไงบางคนปอกไม่น่ากินอะแล้วพอไปใส่ในพวกกล่องต่างๆนำออกไปกินแล้วมันก็ดูไม่น่ากินวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมีวิธีนะคะในการที่สมมุติว่าคุณจะออกไปข้างนอกหรือว่าน้องๆที่ดูอยู่ไปโรงเรียนก็สามารถจะพกเนี่ยแหละผลไม้หรือว่าผักเป็นแบบว่ากล่องเล็กๆเอาไปกินได้ด้วยเป็นเหมือนว่าแบบว่าอารมณ์แบบ
อืม เหรอ อืม อ๋อ ค่ะ โอ้โห พกพา
มังสวิรัติหรืออะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเป็นคนที่บอกว่าไดเอทอยู่แล้วก็สามารถแบ่งให้เพื่อนๆทานได้ด้วย
โอ้โห healthy โอ้ยอยากรู้
น่ากินมากแอบไปดูมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะข้อมูลจากทาง YouTube นั่นเอง
โอ้โห YouTube ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าน้องๆหลายคนอาจจะมองแต่ภาพเพราะว่าภาพน่ากินมากพี่ซันดี้ก็จะมีโอแครอทมีผักมีนู่นมีนี่มีผลไม้มีผักแซมกันแต่ว่าบางคนก็จะหั่นไม่ค่อยสวยไงพอเอาไปกินจริงๆมันก็ไม่น่ากินหรือบางทีผักมันเหี่ยวผลไม้มันเหี่ยวเนาะอันนี้ก็บอกว่าก็จะมีแบบว่าทริคในการหั่นให้สวย
อืม ค่ะ อืม อ่าฮะ เออใช่ใช่ ทริคเก๋
ใช่น่ากินจังเลยอ่ะนี่เห็นเมลอนก็น่ากินแล้วเนี่ย
ๆอือหือ ส้มคะ
<laughs> ยังไงคะ
เรามีข้าวไรซ์เบอร์รี่
นะ
เรามีผักดีๆเลยที่มีกล่อง
ใช่
พกพากันไปได้
มีผลไม้ด้วยอ่ะ
เพราะฉะนั้นโอ้โหครบเลยข้าวผักผลไม้ตอนนี้ก็เหลืออะไรใส่ปากอย่างเดียวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคลิปดีๆและท่านใดค่ะสนใจสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างข้าวกล้องสามสีหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ตานีโอไรซ์ก็โทรศัพท์กันเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด
ค่ะ
และ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ดค่ะ
เมื่อกี้ที่ปรบมือก็คือว่าได้ใจมากเพราะว่าอยากกินแล้วนะคะอาจเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้ากับรายการ
ค่ะ ไรซิโอ by คูจินค่ะ
Riceo by คู่จิ้นค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ขำ